อน นี่พ่อชิ้นใหญ่เลยนะวันเกิดจูเนี่ยเห็นเปล่าชิ้นมันเริ่มเลย นี่อันนี้เดี๋ยวจูกินเข้ามากินเลยของหนูเลยวันเนี้ย กินให้อ้วนเป็นหมูไปเลย
กินส้มตำต้องมีตะวันถึงจะแซ่บ
วันนี้นกกระจอกบินไม่ได้ กินอิ่มแล้ว
กินกับเครื่องดื่มก็เข้ากัน กินด้วยกันม่วนกว่าตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
มันชิ้นใหญ่จริงๆเลย
ทำร้ายซ้ำๆจนคล้ำฝังลึก เหมือนใต้วงแขนเลย ต้องนีเวียเอ็กซ์ตร้าไบรท์แบล็คซูเปอร์ฟูดที่มีไมโครวิตซีอนุภาคเล็ก ซึมลึกช่วยฟื้นบำรุงวงแขนคล้ำให้ดูไบรท์ไม่มีพลาด ใหม่จากนีเวีย
อย่าให้มันกระเด็นไปไกลๆดิ พี่อย่าเพิ่งดูดฝุ่นไปนะ